ก็ขอกราบสวัสดีครับนานะมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับน้าต้อยฟิชชิ่งอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ที่คลองธรรมชาตินะครับนะอยู่ที่คลอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เนื่องจากเทศกาลปีใหม่นะครับ ได้กลับบ้านมาแล้วก็เลยจะมาลองเหยื่อสดตีชะโดด้วยนะครับนะ มาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหม
นี่เด็ก
ก็ มาดู กันนะครับ ก็มีคันอยู่สองคันนะครับนี่ คันสองคัน มีคันเบสหนึ่งคัน นะเป็นรอกหยดน้ำตีเหยื่อปลอม แล้วก็เป็นรอก spinning เบอร์2,000นะครับ weight 8-10รอก bait เป็น weight 8-17นะครับ ส่วนรอกตัว spinning ครับ weight 6-12นะครับนะ มา โดยการใช้อกไก่นะครับนะนี่อกไก่ตกดินไปแล้ว เนี่ยในนี้ก็มีถังโฟมมีอะไรแต่ละอย่าง
ปลาไง
นะ แล้ว ก่อนที่จะตกนะครับนะ มาดูมา ก่อนที่จะตกนะ ผมก็ได้ทำการเอาเลือด นะ โยนอ่อยไว้ก่อน แล้วก็ผสมด้วยอกไก่นะครับนะ โยนไว้ อย่าเพิ่งลงเบ็ดนะครับ เดี๋ยวปลามัน เคี่ยว พอลงเบ็ดเสร็จ นะ ดูอาการปลากินก่อน ถ้ามีฟองอากาศขึ้นเป็นฟองบึ้ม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  ก็ เกี่ยวอกไก่ครับ ตีไปตรงที่ฟองอากาศขึ้นครับนะ ไม่เกิน5 นาทีหรือ10 นาทีนะครับนะ กินครับนะ รับประกันได้ครับ ได้ตัว100%มาดูกันว่า จะได้ตัวไหม นี่ผมตีไปแล้ว มีอยู่ ครั้งหนึ่งมันขึ้นฟองอากาศแล้ว คอยดูกัน ผมว่ายังไงก็ได้ตัว100%นะ มั่นใจ
พ่อขอท่าน
รู้ถ่ายวิดีโอวิดีโอวะ
ฮะ
วิดีโอวะ
อืม พ่อขอเนี่ย อยากลองมา พ่ออยากลอง
เดี๋ยวมันสิหลุด นี่แห้งครับวะ
อีเลีย ขันหักปะ
โอ้ ไปติดเอียงวะ
ปลาดิ
ถ่ายวิดีโอวะเนี่ย
หาแล้ว
ถอยออกไปให้เอ้ย
ปะนี่เราดู ตัดประตู เชียบประโด
ถ่ายเห็นไหมดูในกล้อง
เห็นแล้ว เน็ต คัดมาหากายได้สิวัน
คันตี เบิ่งถ่ายวิดีโอดู ถ่ายยังเห็นปะ
ตายแล้ว
โอเคเดี๋ยว ให้เห็นพร้อมด้วย
เชียบประโดอ๋อปะ ปะปะที่ อ๋อปะปะ ปะปะ ปะปะที่มันปัดเหียพอตัวเนี่ย
ถ่ายมา เห็นปะ
เห็น
เหยื่อสดไม่อดตายจริงๆครับ ว้าวเยี่ยมเยี่ยม ไซกิโลเนี่ยมีตาช่างอยู่เดี๋ยวดู นี่ครับนะ ปลาชะโดครับ ตัวแรกของปีครับจะสิ้นปีแล้วท้ายปีก็เอาซะหน่อยมาดูกันว่ากี่กิโลครับอ่ะตามมา
พอวัดที่เลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
วัดกิโลวะ
กิโลวะ เอาตัวชั่งน้ำหนักก่อนแป๊บ
โอ้ย
ถ่ายเห็นอยู่นะ
เห็น ก็เห็น
กด 0.5 หน่อย มานี่0 กิโลนะ
กิโล
นะ3 โล
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายเห็นไหม
เห็น ไม่เห็นปะไก่
3 โล 9เห็นไหม3 โล 9เอา3 โลตีไปไซส์3 โล นะ โอเคถ่ายดีๆ ถอยออกไปหน่อยนึง ไปสวยๆครับ รอมาตั้งนาน หวานเจี๊ยบ ที่เขาถือ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะก็แต้มเราก็มี1แต้มนะ ดูครับไซส์3 โลนะครับนะปลาชะโดนะครับ ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ